หลับหูหลับตาอย่าลืมตาดูอาตมาไม่ได้นะ เพราะการภาวนาไม่ต้องดูใคร เราต้องดูที่ใจเรา นั่นจะเห็น ถ้าเราดูคนอื่นนี่มองเห็นแต่โทษ <coughs> มองเห็นหน้าอาตมาหน้าดำก็ไม่ชอบ มององค์หน้าขาวก็ชอบ ถ้ามองเห็นนะ ถ้าเราหลับตาแล้วรับรองไม่ชอบอะไร ชอบแต่ผู้รู้ อย่างเดียวเท่านั้นเองนะ พระพุทธเจ้าท่านนั้นเป็น ผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเรา เป็นผู้ประกาศศาสนาพุทธของเรา ตอนนี้การบริกรรมพุทโธ พุทโธมันก็มีหลากหลาย ในกิริยาท่าทางนักปฏิบัติของเรา แล้วแต่จริต นิสัย ไม่เหมือนกัน ปฏิบัติมาตั้ง20 ปี ยังไม่เคยรู้เลยว่า คำว่าผู้รู้ อยู่ที่ไหน นะฮะ บางคนก็ถามว่าปฏิบัติมา20 ปีแล้ว ยังไม่รู้เลยว่าผู้รู้จริงๆก็รู้อยู่ที่ไหน อันนี้อาตมาก็จะบอกว่า ความจริงผู้รู้ ไม่ได้รู้ยากเลย รู้ง่ายนิดเดียว นะฮะ ไม่ได้รู้ยาก ตอนที่โยมมีความรู้สึกโกรธคน โยมยังรู้ได้ว่าโกรธ แต่โยมที่รู้ว่าเกลียดคน โยมยังรู้ได้ว่าเกลียด โยมตอนโมโหโทโสเขาเรียกอาฆาตพยาบาทคน โยมก็ยังรู้ว่าโกรธ ว่าผู้รู้โกรธ ถ้างั้นเราเพียงแต่ เอาความรู้สึกจากความโกรธของเราเนี่ย เอาพุทโธเข้าแทนที่เราก็คือผู้รู้ ฝ่ายธรรมทันทีเลยนะฮะ